สวัสดีพี่น้องครับ เสี่ยสราวุธโทรบอก ให้มาดูรถต้นแบบหน่อยครับ รถตัวอย่างที่อู่ช่างพุทธครับ เพิ่นว่าสิเฮ็ดรถหัวลากพะนะพี่น้อง จะสร้างรถต้นแบบขึ้นมา โอ้ นี่บ่ ลาวว่า คือยาวแท้ เป็นของรถยุโรปนะเนี่ย แบบนี้เนี่ย ชัสซีแบบนี้เนี่ย ช่างพุทธ โอ้ รถโม่อย่างสวยเลยครับ อู่ดังแห่งหนองบัวลำภูครับ ช่างพุทธจัดให้ครับ นี่ นี่ ไม่ใช่คันนั้นครับ คันนี้ที่ทำเสร็จแล้ว แม่นบ่ช่าง คันนี้บ่เฮ็ดแล้วแม่นบ่เนี่ย ของอันป๋าหงอะ โอ้ย เป็นตาเสียวแท้ โอ้ มีแนวค้ำอยู่พี่ <laughs> นี่ครับ โอ้ คันนี้ที่เสี่ยสราวุธบอกให้ผมมาดูเนี่ย นี่ครับ รถตัวอย่างครับ ของเฮียฮงครับ เฮียฮง ป๋าฮงครับ พ่อของเสี่ยสราวุธครับเนี่ย โอ้ นี่ครับ คันนี้เป็นชัสซี 2K ครับ แล้วเอาหัวเครื่องเจียร์ครับ ของซีรีส์ 700 ครับ มาวางครับเนี่ย ออกมาก็จะหน้าตาแบบนี้ครับ สวยนะ เสี่ยสราวุธเห็นบอกว่าต้นทุนหมดแค่ประมาณ 800,000 กว่าบาทนะ สวยนะครับเนี่ย เพราะว่าชัสซีไทยมันก็ไม่บวมครับ มีคนถามนะครับผมว่าชัสซีไทยกับชัสซีนอกอะไรสวยกว่ากันนะครับ จากประสบการณ์ที่เคยดูรถมานะครับ ที่เคยดูรถมาเนี่ย ถ้าในรถระยะปีเดียวกันนะครับ รถ อันนี้ชัสซี 2K ครับอายุก็น่าจะประมาณ20 ปี20 กว่าปีนะครับ แล้วถ้าเทียบกับ รถนอกบางคันนะครับที่มานะ จากนอกนะครับ ชัสซีจะบวมเยอะนะ จะมีรอยสนิมกินเยอะครับกินอย่างนี้ นี่โดยเฉพาะชัสซีพวกซับข้างในมันนะครับ มันจะมีรอยสนิมกินเยอะนะครับ ว่าบ้านเมืองเขามันอยู่ในเกาะครับมัน น้ำทะเลมัน ไอระเหิดจากทะเลครับ ด้วย อาจจะเป็นหิมะด้วยเนาะ ก็ไม่รู้ครับแต่ว่า ผมดูส่วนมากนะครับตรงนี้แหละ เสี่ยงสุดเลยนะ ตรงนี้แหละมันจะมี สนิมนะครับกินข้างในนะครับกินข้างใน เยอะเลย แต่ว่าคันไหนสวยก็สวยจริงครับ ไม่มีเลย บางคันก็มีตรงนี้แหละ อันนี้สวยเลยครับเนี่ย โอ้ งามเด้อ เอาชัสซีของรถ10 ล้อครับ 2K นะครับ มาเอาเฉพาะชัสซีครับ มาทางนะครับมันจะได้ทางอยู่นะครับทาง หรือไม่ได้ทางไม่แน่ใจนะ ไม่น่าได้ทางนะรุ่นนี้นะ ถ้าเป็นพวก 3M 3H พวกนี้น่าจะได้ทาง นี่ครับมาตัดนะครับเนี่ย ตัดออกนะครับ เป็น10 ล้อนะครับ10 ล้อช่วงยาวปกตินะครับก็มาตัดออกแล้วก็ทำ เต้าเบรก2เบรกลมล้วนครับ2หม้อ นี่ตรงสเปคครับได้เลยสเปคเบรกนี้ได้เลยครับ โอ้สวยครับทำมา ตัดได้ครับ อ๋อก็บ่ติดว่ะ ต้องมีอะไรสักอย่างนะยังไม่ติดนะ สวยเลยครับ เซมิดัมครับ นี่แหละคือความหวังของผมครับ ความ เราตั้งใจนะครับจะให้มัน มีหัวลากแบบนี้นะครับแล้วก็หางเซมิดัมหนึ่งอัน แล้วก็หาง สำหรับลากแมคโครหนึ่งอันครับ เนี่ยตั้งใจแบบนี้แหละ เวลาหน้านี่ก็ หาแก้หินครับ รับงาน แบบนี้น้ำหนักก็ได้ประมาณ45 45 47 45 ตันครับ เนี่ยหางเซมิดัมครับสภาพราคาสภาพนี้ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะเนี่ย หาซื้อมือสองซ้ำนี่ครับเนี่ยสภาพซ้ำนี่เนี่ย ใช้งานได้อีกยาว หางเก่ามาทำใหม่ ผมนึกว่าคันโน้นครับนึกว่าคันโน้นไม่ใช่ครับ ที่เสียสราวุธบอกให้มาดู คันนั้นเป็นคันที่ ต่อย่นช่วงอยู่ตรงนี้แล้วครับ คันนี้ที่ว่าเอา คัสซี 2K ครับมาทำใหม่นะครับทำหัวซีรีส์700ใส่ หัวเครื่องเกียร์ครับใส่ใหม่ สวยครับ เจ๋วเลย โอเคครับ แวะมาดูครับผม หัวเคอรี่นี่ก็เอาลงแล้วครับผม ของเสียพุทธครับ ช่างพุทธ ลงจากคันนั้นครับจะเอาหัว อะไรมาวางนู้น36อะไรพวกนี้มาวางมาเนี่ย ขอบคุณที่รับชมครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ